โทสะหรือความโกรธ เป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ที่ทุกคนล้วนเคยสัมผัส มันเกิดขึ้นง่ายมาก แค่ใครพูดไม่เข้าหู รถขับปาดหน้า หรือโพสต์บางอย่างในโซเชียลก็ทำให้เราของขึ้นแล้ว แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า โทสะไม่ใช่แค่ความโมโหธรรมดา แต่เป็นหนึ่งในรากเหง้าแห่งความชั่ว หรืออกุศลมูล ที่กัดกินใจเราโดยที่เราไม่รู้ตัว โทสะเหมือนไฟ เมื่อเกิดขึ้นในใจจะเผาทั้งเราและคนรอบตัว ความโกรธไม่ได้แค่ทำให้พูดจาแรง แต่ยังผลักให้เราตัดสินใจผิด ทำร้ายผู้อื่น และทำลายความสัมพันธ์โดยที่ไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าเปรียบโทสะว่า โทสะเปรียบเหมือนของมีคมในเปลวไฟ ใครจับก็เจ็บเองก่อน หมายถึง คนที่โกรธจะเจ็บปวดก่อนใคร ในยุคนี้โทสะอาจไม่แสดงออกด้วยการตะโกน หรือชกต่อยเหมือนสมัยก่อน แต่มาในรูปแบบของการพิมพ์ด่า แชร์ประจาน แซะผ่านโซเชียล หรือแม้แต่เงียบใส่กันด้วยความเย็นชา ซึ่งก็รุนแรงไม่แพ้กัน การแก้โทสะไม่ได้หมายความว่าเราต้องอดทนอย่างเดียว แต่ต้องมีสติรู้เท่าทันว่าโกรธแล้วเกิดอะไรขึ้นกับใจเรา และเลือกตอบสนองอย่างมีสติไม่ใช่ตามสัญชาตญาณ วิธีระงับโทสะแบบพระพุทธเจ้าแนะนำคือเมตตา พอใจเริ่มเดือดหัวเริ่มร้อน ให้ลองเปลี่ยนมุมมอง เห็นคนที่ทำให้โกรธเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ก็มีทุกข์เหมือนกัน หรือไม่ก็ถอนหายใจลึกๆ ให้เวลาใจของเราเย็นลงก่อน แล้วค่อยพูดหรือจะทำอะไรออกไป สุดท้ายนี้ โทสะไม่ใช่ศัตรูที่ต้องฆ่า แต่เป็นครูที่ต้องเข้าใจ ยิ่งเราเข้าใจมันเร็วเท่าไหร่ ชีวิตก็จะเบาสบาย และมีพื้นที่ให้ความสุขมากขึ้นเท่านั้น แล้วเจอกันใหม่ในธรรมะ2 นาทีที่เข้าใจง่ายนำไปใช้ได้จริง กรุณากดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังอยากฟังในหัวข้อต่อไป สวัสดีครับ